เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อในการยืนยันเพื่อสถาปนาอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนให้กลับมายืนหยัดอย่างสง่างามอีกครั้งดังนั้นครับผมเห็นด้วยกับท่านประธานเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกว่าวันนี้ไม่ใช่เวทีที่พักประชาชนจะมาอภิปรายถึงตัวคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อไม่ใช่เวทีที่พักประชาชนจะมาอภิปรายถึงความเหมาะสมของนโยบายของรัฐบาลเพราะยังไม่ถึงขั้นตอนเหล่านั้นแต่ผมคิดว่าเป็นเวทีครับ ที่วันนี้ในฐานะพรรคประชาชนผมจะขอกล่าวคำอภิปรายเพื่อเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่จะอยู่ในรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่2 6ชุดนี้ครับว่าพวกเราไม่เห็นด้วยในกระบวนการนิติสงครามที่ดำเนินการโดยกลุ่มคนชั้นนำมาทุบทำลายอำนาจที่มาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านประธานครับวันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆสมาชิก จะลงมติอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าภารกิจของพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนรวมถึงภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนถัดไปคือการกลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นต่อที่ทำให้พวกเราต้องมานั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ท่านประธานครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผมหรือเพื่อนสมาชิกคนใดคนหนึ่งไม่ได้เป็นเรื่องของพักประชาชนของพักการเมืองอื่นพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง แต่หากเป็นเรื่องของพวกเราทุกๆคนครับที่เราจะต้องร่วมกันขีดเขียนประวัติศาสตร์ต่อจากนี้เพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศที่ต้นต่อทางหากทุกท่านครับนับตั้งแต่ปี2,541ภายหลังจากการมีจัดตั้งสารรัฐธรรมนูญครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญปี40ได้มีการยุบพักการเมืองไปแล้วทั้งสิ้น111พักตัวเลขนี้รวมการยุบพักก้าวไกลในกรณีล่าสุดไปแล้วแน่นอนครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าตัวเลข111รพักนั้นเป็นตัวเลขจากการยุบพักที่นับรวมการยุบพักจากการขาดหลักเกณฑ์การขาดสุดคุณสมบัติการขาดสมาชิกต่างๆของพรรคการเมืองด้วยแต่หากเราจะนับเฉพาะคดีการยุบพักซึ่งเราเห็นว่าเป็นคดีทางการเมืองมีความสําคัญในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมาในอดีตก็มามีอีกหลายกรณีครับอาทิเช่นการยุบพักไทยลักไทยการยุบพักพลังประชาชน การยุบพักชาติไทยการยุบพักปัชิมาธิปไตยในช่วงปี50และการยุบพักไทยรักษาชาติและพักอนาคตใหม่จนมาถึงพักก้าวไกลในช่วง5ปีที่ผ่านมานี้ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกหลายคนครับที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ล้วนเป็นเหยื่อจากคำตัดสินทางการเมืองและล้วนเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากระบบที่ให้อำนาจล้นเกินจากกับสารรัฐธรรมนูญในการพิจารายยุบพักการเมือง นอกจากการยุบพักการเมืองครับยังมีกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของศารลรัฐมนูญอาทิเช่นกรณีการถือหุ้นสื่อที่ส่งผลให้เพื่อนสมาชิกของพวกเราบางท่านต้องพ้นสมาชิกกระภาพไปไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจจากกรณีการถือหุ้นในบริษัทวีลักษ์มีเดียกรณีของคุณธันวาลินสุขพิสิทธิ์จากกรณีการถือหุ้นในบริษัทเฮดอัพโปรดักชัน,นโดยศาลวินิจฉัยว่า เพียงแค่มีวัตถุประสงค์ในหนังสือบริคนสนธิและถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวก็มีความผิดแล้วทางๆท,ที่เราทราบกันดีครับว่าในหลักปฏิบัตินั้นบริษัทเหล่านี้หลายๆบริษัทไม่ได้ทํากิจการเกี่ยวกับสื่อแล้วทุกท่านครับนอกจากกรณียุบพ,พักนอกจากกรณีการถือหุ้นสื่อที่มีผลกระทบต่อผู้แทนราษฎรฝ่ายนิติบัญญัติโดยตรงยังมีกรณีที่นายกรัฐมนตรี ประมุกข,ของฝ่ายบริหารครับถูกถอดถอนออกออกจากตําแหน่งมาแล้วหลายครั้งในอดีตไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชท,ที่ต้องพ้นจากตําแหน่งเนื่องจากทํากับข้าวในรายการชิมไปบ่นไป <c oughs> ขอไปครับหรือกรณีคุณยิ่งรักษ์ชินวัตรครับที่สานมนูนมีมติ9ต่อ0สั่งให้พ้นจากตําแหน่งรักษาการนายกทั้งทงที่ยุคสภาไปแล้วในกรณีแต่งตั้งโยกย้ายคุณทวินเปลี่ยนสี เลขาสมชในปี57และล่าสุดครับที่ทำต้องต้องทำให้เรามาพิปายในวันนี้ก็คือกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินที่มีการทูนก้าเสนอชื่อคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ผ่านมาดังนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาของการจัดวางตำแหน่งแห่งที่อำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูญและเรื่องอื่นๆอ,องค์กรอิสระอื่นๆที่ทำอย่างไร ไม่ให้มีการรุกล้ำเขตแดนอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารจนล้นเกินเรายังมีกรณีการถูกประหารชีวิตทางการเมืองของนักการเมืองอีกหลายๆกรณีครับตามพรปปป,ปอชอด้วยข้อหาผิดจริยธรรมร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณพนิกาวานิชอดีตสสพักคอนาคตใหม่คุณปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรพลังประชารัฐคุณกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพักคภูมิใจไทยและคุณธนิการพรพงษาโรดสอส,อสอกทมจากกรณีเสียบบัตรแทนกันผมคิดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องแห่งนี้น่าจะเห็นปัญหาแบบเดียวกันกับผมแล้วใช่ไหมครับในฐานะที่หลายๆท่านอยู่ในโลกการเมืองมาก่อนผมนานนักมีใครในห้องนี้คิดว่าบุคคลหลายๆคนที่ผมได้เอ่ยชื่อมาสักครู่นี้เขาถูกสมควรประหารชีวิตทางการเมืองไหมครับ ไม่ว่าเขาจะถูก <_ H an> เขาจะผิดอย่างไรเรามีกลไกในการตรวจสอบมีโทษอาญามีคดีการทุจริตคอร์รัปชันในการตรวจสอบอยู่แล้วแต่โทษในการประหารชีวิตการเมืองของนักการเมืองที่ทุกท่านก็ล้วนเป็นนักการเมืองเช่นเดียวกับผมมีใครเห็นด้วยกับโทษเหล่านี้ไหมครับทุกท่านครับมาตรฐานทางจริยธรรมผมคิดว่าควรจะเป็นเงื่อนไขควรจะเป็นกฎกติกาควรจะเป็นกระบวนการ ที่พวกเราตรวจสอบกันเองในลักษณะ code of conduct ไม่ใช่กฎกติกาที่จะให้องคอ์กรอื่นอย่างเช่นองคอ์กรตุลาการมาใช้วินิฉัยโดยใช้มาตรวัดทางกฎหมายมาตรวัดทางจริยธรรมเป็นมาตรวัดที่ปัดเจกแต่ละคนมองเห็นแตกต่างกันครับดังนั้นหากจะมีใครมาตัดสินจริยธรรมของนักการเมืองในฐานะที่นักการเมืองมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมคิดว่า ควรจะต้องใช้ความรับผิดรับชอบใช้เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นคนตัดสินครับจากเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับที่ผมได้สรุปยอ่อได้สั้นที่สุดในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้จะมีช่วงเวลาไหนครับท่านประธานที่ประมุขที่รองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและประมุขของฝ่ายบริหารต้องพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาไม่กี่วัน ทำให้เกิดสภาพสุญญากาศทางการเมืองในการบริหารราชการแผ่นดินที่เราต้องมานั่งประชุมกันในวันนี้ผมคิดว่าที่ผ่านมาเราเห็นได้ไม่กี่ครั้งนอกจากกรณีการเกิดปฏิวัติรัฐประหารโดยกองทัพแต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปที่ผมคิดว่าเรากําลังอยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่ไม่เต็มไปอีกรูปแบบหนึ่งครับทุกท่านครับ การเลือกตั้งในวันที่2เมษายน2549ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้เข้าคูหาเนื่องจากเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกที่ผมมีอายุครบ18ปีบริบูรณ์แต่ผลการเลือกตั้งในวันนั้นก็ต้องเป็นโมฆะครับทําลายเสียงที่ผมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งแรกเนื่องด้วยคําวินิจฉัยของศารรัฐธรรมนูญในวันที่8พฤษภาคม2549ที่บอกว่าคูหาเลือกตั้ง หันออกนอกหน่วยทําให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยตรงและรับทําให้การเลือกตั้งโมฆะคำวิน,นี้ฉัยแบบนี้แหละครับที่ทําร้ายจิตใจสร้างแผลบาดลึกในประชาชนคนไทยทุกคนรวมถึงตัวผมที่วันนั้นได้ออกไปเข้าคูหาเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเชื่อว่าความจริงของผมที่ออกมาเล่าวันนี้ยกกรณีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างเป็นความจริงที่เพื่อนสมาชิกรวมถึงท่านประธาน และประชาชนหลายๆคนที่กําลังรับฟังอยู่ทางบ้านเราประสบมาร่วมกันครับทุกคนได้รับบาดแผลได้รับประสบการณ์หลายๆอย่างประชาชนในประเทศนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสมานั่งในสภาผู้แทนรัษฎรแห่งนี้แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านร่วมประสบเหตุแบบเดียวกับผมที่หลอ่อหลอมให้ทุกท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ในห้องเดียวกันนี้กับผมในวันนี้ครับภายหลังจากการปฏิวัติปี57ที่มาสู่ รัฐธรรมนูญปี60ที่บรรดาคณะผู้ยกร่างครับมีแนวคิดว่านักการเมืองเป็นสิ่งเลวร้ายที่พวกเขาต้องฉกฉวยโอกาสจากอำนาจที่ได้มาจากการปฏิวัติร,รัฐประหารโดยการฉีกรัฐธรรมนูญมาออกแบบกติกาบนพื้นฐานรัฐธรรมนูญที่ได้ชื่อว่าเป็นรถถัฐธรรมนูญปราบโกงตลอดเจปีที่ผ่านมานี้ครับหลังจากที่รถถัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้ผมเชื่อว่ามันได้พิสูจน์แล้วครับว่า แนวคิดแบบนี้ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยส้ำร้ายครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือกันแกล้งจากกลุ่มชนชั้นนำผู้ถือใบอนุญาตอีกหนึ่งใบที่ใช้อำนาจเหล่านั้นมาทุบทำลายผู้แทนราษฎรผู้ทรงอำนาจสูงสุดจากประชาชนผมคิดว่าโจทย์ใหญ่สำคัญของพรรคประชาชนในขณะนี้ครับคือการสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศ ทำอย่างไรให้เรามีนายกรัฐมนตรีคนถัดไปมาทําหน้าที่อย่างเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ประเทศเราต้องเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดสุญญากาศในการบริหารราชการแผ่นดินดังนั้นครับอย่างที่ผมได้บอกท่านประธานไปเมื่อตอนต้นการอภิปรายว่าวันนี้เราจะไม่อภิปรายในส่วนของคุณสมบัติรวมถึงนโยบายของรัฐบาลแต่ผมอาจจะขอใช้เวลาตอนท้ายสั้นๆต่อจากนี้อีกนิดเดียวครับอยากสื่อสารผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ผมคิดว่าภารกิจที่สำคัญของพวกเราทุกคนในสภาชุดนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาช่วยกันสารต่อภารกิจอีก3าหลักการใหญ่ๆ3ข้อนี้ด้วยกันครับ 1. ครับพวกเราจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับหรือเป็นรายมาตราหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับใดก็ตามครับเพื่อจัดวางตำแหน่งแห่งที่และอำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูญ รวมไปถึงองค์กรอิสระให้มีความเหมาะสมเป็นไปตามหลักสากลจะมีการปรับปรุงโทษยุบพ,พักกติกาเกี่ยวข้องกับพักการเมืองทําอย่างไรให้พักการเมืองเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ตายได้ยากและมีความยึดโยงกับฐานสมาชิกพักเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับระบอบประชาธิปไตยในประเทศทําอย่างไรครับที่จะมีการทบทวนมาตรฐานทางจาริยธรรมให้เป็นเรื่องความรับผิดรับชอบทางการเมืองของนักการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ไม่ใช่องคณะกลุ่มคนไม่กี่คนเป็นผู้ตัดสินผมเชื่อว่าเราเหลือเวลาอีกไม่ถึง3ปีต่อจากนี้ในรัฐสภาชุดนี้ที่ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปครับในวาระที่เรามีร่วมกันเราสามารถผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้แล้วในการเลือกตั้งปี2570ไม่ว่าพรรคใดจะชนะการเลือกตั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเสนอนี้จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ให้กับระบอบประชาธิปไตยจะเป็นพื้นฐานที่สําคัญให้กับพักการเมืองนักการเมืองผู้ได้รับฉันทามติจากการเลือกตั้งจากอํานาจสูงสุดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้พวกเราสามารถดําเนินนโยบายแก้ไขกฎหมายบริหารประเทศเพื่อตอบเจตจํานงที่ประชาชนเลือกมาได้อย่างดีที่สุดสุดท้ายคับท่านประธานผมอาจจะขอเวลาที่จะบอกว่าการลงมติของพรรคประชาชนต่อจากนี้ที่ผมอาจจะขอพูดอย่างชัดๆ ว่าเราลงมติไม่เห็นชอบเพราะเราต้องการสงวนจุดต่างใช้หลักการเดียวกันกันกบที่พวกเราได้โหวตเลือกคุณเศรษฐาทวีสินไปเมื่อปีที่แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับการจัดคั่วจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้แต่ผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจครับการทํางานการเมืองคือการแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างวันนี้ผมมีจุดต่างกับท่านเราเคารพท่านผมก็อยากผมก็เชื่อว่าทุกท่านเคารพในความเห็นของพวกเราแต่อย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องของวาระร่วมที่วันนี้ผมได้ใช้เวลาในการอภิปรายไปพอสมควรแล้วผมอยากจะให้ทุกท่านครับเดินหน้าภารกิจช่วยกันปรับปรุงกฎกติการะบอบระเบียบองค์กรอิสระสารรัฐมนูญให้นักการเมืองที่มาจากประชาชนได้ใช้อํานาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ